เอาเลยฮะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วอยู่ Minecraft เซิร์ฟ Minecraft นะวันนี้ก็เอาเซิร์ฟมาฝากอีกแล้วนะครับโอ้โหช่วงนี้เอาเซิร์ฟมาฝากบ่อยมาก นะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Minecraft กันนะครับเป็นมินิเกม นะก็ขอเล่นเป็นมินิเกมดีกว่านะครับ <laughs> ก็ตามนั้น โอเคปาทุกคนเข้าไอ้รูปธนูอ่ะ เข้าไอ้ลูกธนูอ่ะลูกธนูอ่ะ นะแล้วก็เข้า ด่านที่พี่เลือกไว้ขอเป็นด่านสุดท้ายแล้วกัน ด่านสุดท้าย โอเคมาวันนี้เราก็จะมาเล่นมินิเกมนะฮะก็ตามนั้นเลย นะใครที่แบบ ร่างกายอยากปะทะอย่างเงี้ยก็เจอพี่ได้เจอพี่ได้พี่ไม่ได้ว่าเลย <laughs> ไม่ได้ทำไมกูอวดเก่งจังวะ นะมา ไม่มีทีมนะไม่มีทีมนะบอกเลยไม่มีทีมนะ โนทีมนะบอกเลยนะ โอเคตามนั้น เอาเว้ยเอาเว้ย ผมลูกศิษย์พี่ ใครวะไม่รู้จักพี่ผมลูกศิษย์พี่ อะไรวะไม่รู้จักพี่อัดอีกเหรอใช่ครับอัดคลิปอีกครับ อัดทั้งวันเหรอวะเนี่ย ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเป็น FC ก็ต้องช่วยทำมาหากินหน่อย ช่วงนี้จน ไอ้เว้ยวิ่ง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  อย่าวิ่งตามพี่นะ เฮ้ยอย่าไม่มีใครตามมาใช่ไหม <laughs> ไม่มีใครตามมาเลยโอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยไม่ต้องตามพี่มาก็ได้ พี่ไม่มีอะไรหรอกเว้ยมีแค่ ขนมปัง15อันแค่นั้นแหละ จะตามมาทำไมเยอะแยะ เนอะซอมบี้เนอะ เปิดหีบปึ๊บได้กางเกง เบ็ดตกปลา อย่าเพิ่งวิ่งตามพี่มาดิ ไอ้อย่าตามมาดิบ้าเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมา จะมาตรงมาตบอะไรแล้วเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ <laughs> ปล่อยกูไปเถอะ มึงหลาย part แล้วนะไอ้เหี้ย โอเค น่าจะปล่อยกูไปตั้งนานแล้ว อะไรมึงทำอะไรกูฮะมึงมาใหม่มึงมาใหม่ดิมึงมาใหม่ดิ เก่งนะเก่งนักเหรอเราอ่ะฮะมึงมาเก่งเหรอฮะมึงวิ่งตามเหรอ โธ่อ้าว <laughs> เดี๋ยว อะไรร่างกายอย่าปะทะเหรอฮะร่างกายอย่าปะทะร่างกายอย่าปะทะนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกับเราจะสู้เขาไม่ได้นะครับเราต้องวิ่งไปก่อน เรียบร้อยสู้ไม่ได้ โถนึกว่าจะเก่ง <laughs> เฮ้อ เก็บไปเก็บไป ฆ่าทีละคนเวียบตายใจเย็นยังไม่ตายสักหน่อย อย่าเพิ่งรีบร้อนดิ สู้ๆ ไม่รู้ก็ไม่รู้สินะอย่างน้อยเราก็เก็บไป2คนแล้วอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ฆ่าไปแล้ว2คนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็ไม่รู้สินะ <laughs> มันก็จะหมั่นไส้อยู่ป่าวะ คนหมั่นไส้กูนี่น่าจะเยอะนะพี่เว็บตายยัง แป๊บนึงพี่กำลังจะฆ่านี่เรียบร้อยเก็บไปซะ ดาบผมนี่เคลือบฮาคิเลยครับผม สู้ๆไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกโอ้โหพี่โหดขนาดนี้ เล่น part ไหนนี่แบบไม่มี part ไหนที่ชนะจริงๆไม่มีหีบให้เลยล่ะ หีบ อ๋อตรงนี้ มีชุดเกราะนะครับแล้วก็ เฮ้ยเฮ้ย มาจะมาลอยหลังกันเนี่ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่า ปฏิโทโทถัง คิดจะมาลอยหลังคนอย่างพี่มันเร็วไปหรือเปล่าน้องเอ้ย เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวเลือดไม่มีเดี๋ยวเพิ่งวิ่งมาเอ้ยปล่อยพี่ไปเถอะเฮ้ยปล่อยพี่ไปเถอะพี่ปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อยพี่เฮ้ยปล่อยพี่ เฮ้ยอย่านะแหมเมื่อกี้พี่ตอนแรกพี่ว่าจะบวกแล้วแหละแต่พี่สงสารกลัวน้องเขาไม่ได้เล่น ใช่ไหมโอ้โหแม่งวิ่งตามมาไม่หยุดเลย มันปล่อยพี่แล้วหลา <laughs> หลาปล่อยพี่แล้วหลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไม่คือเว้ย มันมีคนนึงวิ่งมาข้างหลังเว้ยแล้วพี่ตกใจพี่ก็เลยจะแบบเอียงข้างดู <laughs> เดี๋ยว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวออกเข้าใหม่เดี๋ยวก็ได้เว้ยเกมมันไม่ได้มีเกมเดียวถูกป่ะ ออกเข้าใหม่ก็ได้ มาเข้าอันที่เอาอันที่สองกัน มาเข้าอันที่สองกันดีกว่า เมื่อกี้มันฟลุกเฉยๆแหมพี่ฟลุกครั้งเดียวแม่จะมาขำกันอีบ้าไม่ได้โอ้แค่ save ดูให้ดูแค่นั้นเอง แหม พี่ก็ไม่ได้กากขนาดนั้นพี่เล่นมุก มันเป็นมุกเว้ยมันเป็นมุก มันเป็นมุก มันเป็นมุกอย่าไปซีเรียสมันเป็นแค่มุก พี่นี่อยากให้ทุกคนขำไงก็เลยตกลงไปตายอย่างเงี้ย ชัดเลยทีนี้กู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง50แหละแป๊บหนึ่งนะ ดูก่อนโอ้ มาซื้อของเต็มตัว <laughs> งานนี้ซื้อเต็มตัวจริงๆไปเว้ยลุย ไปกันนะ เฮ้ยอย่าวิ่งตามพี่ดิปล่อยพี่ไปเถอะ <laughs> ไอคนเดิมนี่หว่า ปล่อยพี่ไปเถอะนะพี่ขอร้อง ปล่อยพี่ไปได้ไหม น้องมีน้ำใจที่จะปล่อยพี่ไหมคนไทยเปล่าวะ คนไทยเปล่าเราอ่ะ หัดปล่อยพี่ไปบ้าง สงสารพี่เถอะแหมวิ่งมาซะเยอะเชียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไม่ต้องสงสารพี่ละร่างกายมึงอยากปะทะมึงก็เข้ามา โอ้ยเดี๋ยวตายกูตายกูตายทีนี้กูตายเดี๋ยว อย่ามายุ่งกับกูไอ้บ้าเอ้ย อะไรมึงยุ่งกับกูเหรอฮะฮะ ฮะฮะมันเข้ามาดิ ลบกันอย่างกับสงครามโลกนี่เก็บหนึ่ง นี่เก็บหนึ่งเป็นไงเป็นไงเป็นไงบอกแล้วอย่ามายุ่งกับพี่ โอ้ย สั่งสอนแล้วไม่จำโอ้โหไม่เคยจำน่ะ แหมที่บอกทีไรไม่เคยจำโถปฏิโถโถถัง นึกว่าจะแน่ แป๊บนึง อย่าเพิ่งมานะ <laughs> ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งมานะกูว่าเหมือนกันนะเว้ย มามึงติดไฟละมึงติดไฟละทีนี้ เอาดิ เอาดิมา มาดิมา มา มันจุดไม่ติด มา มามาดิมามามาร่างกายอย่าปะทะก็เข้ามา มาร่างกายอย่าปะทะก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้โหกลัวที่ไหนอ่ะ โอ้โหกลัวที่ไหนอ่ะ ปฏิโถโถถังโอ้โห กะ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 กลัวที่ไหนเกรงใจหรอก เฮ้ยเมื่อกี้ฟุกใช่ไหม ช่วยบอกอีกทีว่าเมื่อกี้ฟุกใช่ไหม คือฟุกมากอ่ะ เป็นไปได้ไง <laughs> เป็นไปได้ไง โอ้ฟุกมาก พี่เก่งอุ้ยแหมไม่ต้องชมพี่ขนาดนั้นก็ได้ พี่รู้ตัวพี่ดี ไอ้เชี่ยแม่งเหลิงไงกูเริ่มเหลิงแล้วกูเริ่มเหลิงแล้วตอนเนี้ย ขอหีบได้ไหม ทำไมมันมีคนตายบ่อยจังทำไมฟ้าผ่าบ่อยบ่อย โอเคเว้ยเก่งน้อยอ่ะดิ ใช่ครับเก่งน้อยมาก กูกากนั่นเอง แต่เมื่อกี้มันฟุกอ่ะ เข้าใจในความฟลุกมากๆเมื่อกี้ โอ้โหฟุกแบบ ฟุกมาก <laughs> ไม่มันคือมันฟุกมากเลยนะเว้ยโอ้โห 3-4 คนนี่ตบเรียงเลย โอ้ยบ้าเลยใครซื้ออะไรให้พี่วะ พี่อยากได้อาหารน่ะ <laughs> พี่อยากได้อาหารมาก พี่เวฟมา1-1กับผมไหมโธ่ท้าพี่1-1เลยเหรอ คิดดูดีๆท้าใครอ่ะ คิดดูดีๆ คิดดูดีๆท้ากับใครอ่ะ มึงคิดว่ากูจะกล้าเหรอกูไม่กล้า มึงคิดดูดีๆมึงมาท้าใครเนี่ย มึงท้าผิดคนแล้ว พูดอย่างกับกูเก่ง ห่าหรือกูเล่นกากชิบหายมึงจะมาท้ากูอีก มึงจะไม่ให้มีความเก่งของกูเหลืออยู่เลยใช่ไหม ใช่ไหมจะไม่ให้แบบ ที่จะโค่นเลย เดี๋ยวล่วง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  จึ๊บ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  เฮ้ยอะไรไม่มีใครอยู่หลังพี่อย่ามาทำให้พี่ระแวงดิพี่เวฟเอาอาหารไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีละพี่มีละ บ้าไม่มีใครอยู่หลังพี่สักหน่อย แหมเขาไม่มีใครตามมาหรอก เนอะ ผมไงเฮ้ย อ๋อไอพวกวิญญาณ ไอพวกวิญญาณทั้งหลาย ที่ ด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีมึงมาเป็นแซนด์วิชหรือไงเนี่ยฮะเดี๋ยว <laughs> มึงแซนด์วิชกันเลยฮะ มาซะน่ากลัวเชียว ไหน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 อีกตัวอีกคนอีกคนอีกคน มาดิมาดิมามามาดิมามาดิมามาดิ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 เรียบร้อยเก็บซะ โถ่ มันหนึ่งหนึ่งกับฉันเหรอ หลัง เนอะมันหนีเร็วจังวะ อ่ะปล่อยเขาหนีไปครับเขาอยากหนีก็ปล่อยเขาไปทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลาได้บุญนะ เฮ้ยได้อาหารว่ะ เยอะมาก ก็ได้น้ำยาสปีดครับมากินหน่อย อะไร อะไรจะทำอะไรเมื่อกี้เห็นวิ่งมา จะทำอะไร โอ้โหข้างหน้าข้างหลังแหละเอ้ย เดี๋ยว มึงจะมาแซนวิชอะไรกันเยอะแยะ โอ้โหเชี่ยแม่งเอาเก็บได้ครับ เอาเดี๋ยว อย่างนั้นก็ได้แหละนะอย่างนั้นก็ฆ่าได้แหละ เอาไอ้เชี่ยปลาใส่ตัวเองอีกมึงปลาใส่ตัวเองทำไมฮะ ฮะปลาใส่ตัวเองแหละ ทิ้งก่อน อันไหนไม่ต้องการ เฮ้ยทำไมมันฟุกจังวะ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันฟุกจังวะ พี่ว่าพี่ฟุกเยอะเกินไปแล้วนะ มันแปลกนะวันเนี้ยเฮ้ยมีใครไปทำบุญให้มันเนี่ย เอ้ยอันนั้นใครอ่ะ เพราะฉันคือวิญญาณหลอกล่อนเธอมาตั้งนานใครวะเนี่ย ตีไม่ได้ด้วย ไม่รู้ตัวว่าตาย โหทิ้งของมีทิ้งอ่ะ ทิ้งเถอะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่10 กว่าคนพี่ก็จบมาแล้วน้องเอ้ยแหมพี่ระวังนะ อย่าพูดอย่างนั้นดิ มันระแวง อย่าพูดอย่างนั้นดิมันระแวงนะรู้ไหม ไปตรงไหนดีอ่ะ <coughs> มันมีคน เฮ้ย ใครจะหนึ่งหนึ่งกับพี่อ่ะ เจอได้เจอได้มาตรงกลางอ้าวทำไมปลาแล้วมันไม่ไปวะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมปลาแล้วมันไม่ไป <coughs> พี่ทะเลเฮ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหน หลังพี่เว็บ เฮ้ยมึงอย่าทำให้กูระแวงได้ไหม ยิ่งระแวงอยู่ ไหนทะเลไม่เห็นมีใครเลย ไม่เห็นมีใครเลยกลาง มึงให้กูวิ่งแบบ เหมือนกูเป็นนักวิ่งมาราธอนน่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชุดเพชรเลยแหละเดี๋ยว หิวเลือดก่อนเลือดไม่เต็มเดี๋ยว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 โอ้โหชุดเพชรชุดเพชรเลยแหละเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยเฮ้ย มึงมีคนเดียวเหรอธนูอะฮะ มีคนเดียวเหรอ มีคนเดียวเหรอ หยุดหยุด ข้าขอให้เจ้ามอบตัวซะ นะ ใครที่ไปขโมยกางเกงในกระเทยข้างบ้านเนี่ย เข้าไปมอบตัวซะ นะกระเทยเขาร้อนตัว เขาอยากได้กางเกงในเขาคืน ไปหัดขโมยกางเกงในกระเทยมันไม่ดี นี่ยิงแม่งเลย อย่าไปขโมยกางเกงในเขาสิเขาซื้อมาแพง ตัวละ29เลยนะรู้ไหม29 บาทนี่เขาขอเงินแม่เขาต้อง2 วันเลยนะถึงจะได้นั่น ยิงยิงเนี่ยยิงยิงยิงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงกู เฮ้ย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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยบ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากู ไอ้เหี้ย ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ นะเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมกูปายาพิษใส่ตัวเองเนี่ย น่าจะมาเป็นห่วงกันก่อนเว้ยแต่ โอ้ยหมดคำจะพูด เมื่อกี้ถือว่าไม่นับแล้วกันนะครับเมื่อกี้ <laughs> ถือว่าไม่นับใช่ไหม มาแมปแรกแมปแรกแมปแรก ผมอยู่ เซ็งมากเลยอะแบบ ปล่อยกูไปไม่ได้แหละนะปล่อยกูสักก้าว ปล่อยกูสักก้าวหนึ่ง แล้วเรามาสดๆกัน พี่อยากจะบวกมาก ได้ข่าวว่าร่างกายเนี่ยอยากปะทะแหม โชว์กากให้โลกรู้เลยกูเนี่ยฮะ ขอโทษด้วยนะครับบอกเลย <laughs> เดี๋ยว พี่ทีมได้บ่เฮ้ยไม่เอาคนอย่างพี่อ่ะอย่ามาทีมกับพี่เลย จริงๆถ้าจะมาทีมกับพี่อ่ะขอ5 คน ใครก็ได้วะ ช่วยกูหน่อยเถอะ นะ <laughs> ช่วยกูหน่อย วิ่งโอเควิ่งละวิ่งละกูไม่อยู่ละ ไม่อยู่ละไปดีกว่า ไปกันนะ เดี๋ยวมีหีบมีหีบ เฮ้ยตอนนี้ยังตีไม่ได้ครับชิวๆเดินหาหีบชิวตอนนี้บอกเลย ตีกันไม่ได้ครับหาหีบชิวตอนนี้โอ้โหชีวิตดีๆ โอเคไป <coughs> ตอนนี้มันตีกันบ่ได้เฮาก็แล่นหาของ แล้วมันก็นับเวลาให้ตีกันได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยทีมพี่ปะเนี่ย เฮ้ยวิ่งตามพี่นี่ทีมพี่ปะเนี่ยเฮ้ย <coughs> ทีมปะเนี่ย กูเสียวนะ เฮ้ยทีมหมดเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยทีมเฮ้ยแจ่มแมวแจ่มแมวเฮ้ยทีม เฮ้ยเรามีพวกแล้ว ไป หลัง4คนเฮ้ยทีมพี่โอ้โห แก๊ง นี่คือแก๊งของข้าเฮ้ยนี่มีกางเกงกับดาบ มีกางเกงกับดาบ เฮ้ยมีเบ็ดนะชั้นบนมีเบ็ดใครต้องการเบ็ดไปเอาเลย ไปโอ้ยแก๊ง เคยดูหรือเปล่าอันธพาลครองเมืองอะ แดงเบลเล่ โอ้โหแดงเบลเล่เลย ไหนวะ มีอะไรอีกไหมอะ ฆ่าเลยใครทีมเป็นใครฆ่าเลยใครทีมเป็นเกย์แหละ กูยอมเป็นเกย์ก็ได้จริงๆถ้าจะโหดขนาดนั้นกูยอมเป็นเกย์ดีกว่า เกย์แล้วหนักหัวมึงแหละครับ เดี๋ยว เมื่อกี้คงแปลนะมันแปลว่าอะไรเกย์แล้วหนักหัวมึงแหละครับ เฮ้ยออกดีของพี่ เฮ้ยมีคนมาหนึ่งนู่นซอมบี้มานู่นคนนู้นคนนู้นมีคน เฮ้ยมีคนมามึงไม่เห็นหรือไงเน่า เฮ้ยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย บอกให้มาฆ่ามันเฮ้ยฆ่ามันเย้ยไอ้ซอมบี้เอ้ามันหนีไปแล้ว เห็นไหมโอ้โหบอกให้มาฆ่าโอ้ยบ้าเอ้ย ทีมกูนี่แม่งไม่ฟังคำสั่งอะไรเลยเว้ย ไอ้คิดว่าหลบอยู่หลังรถแล้วจะรอดแหละ เดี๋ยว คิดว่าหลบอยู่หลังรถแล้วจะรอดแหละ แหม ถูอะไรเทพซ่าตั้งแต่ตอนแรกแล้วเทพซ่าหลายรอบแล้วนายอ่ะ พี่เวฟทำไม ทีมไม่บอกแหละ เฮ้ยพี่ว่าคนในเนี้ย เราฆ่าคนนั้นมา ฆ่าคนนั้นอ่ะมันวิ่งมาฆ่ามันเลยฆ่ามัน เฮ้ยโอเคมันออกห่างจากกูแล้วไอ้สี่ตัวนั้นไปเดินหนีดีกว่า แม่มันยังจะเดินตาม เดินหนีมันดีกว่าไปอย่าอยู่เลยครับ ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละพวกสี่คนนั้นอ่ะ แม่ไปดีกว่าเรา มีของเฮ้ย ชิบหายละ เจอคน <coughs> สวัสดีครับทีมไหมทีมไหม ทีมกับเราไหม ทีมหรือเปล่า เฮ้ยทีมเลย ทีมโอเค <coughs> แหมชุดเพชรมานี่ เราก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ <coughs> เดี๋ยวเสลดติดคอ ทีมเนี่ยเราก็ แม่เราก็อยากมีทีมชุดเพชรเหมือนกันน่ะ นาย พีชีพให้เราได้ไหมเราอยากได้ชุดเพชรนายมากอ่ะ เราต้องการชุดเพชรนายจริงๆต้องการมากๆเลยตอนนี้ พีชีพได้ไหม เราจะวางแผนนะครับโดยการฆ่าคนนั้นกัน เฮ้ยอย่าไฟมึงตายไอ้คนนี้ต่างหาก <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะให้ชิดเค โอ้ my god ดีมากไอ้สอง <laughs> ดีมากทำดีทำดีนะเราอ่ะ อาหารอาหารโอเคโอเคอาหาร อาหารนะอาหารเอาไปกินเอาไปกิน ไปไปเดินไปด้วยกันพี่เว็บทีม ไม่รับแล้วครับตอนนี้ไม่รับทีมแล้ว เจอใครนี่ก็แบบปะทะอย่างเดียวเลยตอนนี้ เดินหาคนเดินหาคน มีใครให้เราปะทะไหมตรงเนี้ย เสียงฟ้าร้องนี่ไม่หยุดเชียว แหมฟ้าร้องนี่ฟ้าร้องเรื่อยๆ เอาดิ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 เรียบร้อยเรียบร้อยยึดของ ชุดเอาชุดไปใส่ ชุดโอ้โหยึดของอย่างรวดเร็ว <laughs> เด้อ เจอพี่เก็บเข้าไปแล้วน้องมันอยู่ยาก นะในสังคมเดี๋ยวนี้ จะมาเจอกับพี่มันยากไปพี่เว็บทีม ไม่จบรอบนี้ก็เลิกแล้ว เดี๋ยววะตรงไหนเนี่ย <coughs> อยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่มีคนเลยเหรอฮะคนทำไมมันหายากจัง ฮัลโหล ฮัลโหล VVFwave Kung ทีมไอ้ตูน จะมาทีมกับพี่เนี่ย200ตูนเอ้ย อีก100 ปี แม่200ผมให้900 900ในเกมอะนะ โอ้โห900ในเกมพี่ขอแอดมินเอาก็ได้ ถ้าเป็น900ทูก็ ว่ากันอีกอย่างหนึ่ง แหมหลังเหรอ หลังไม่เห็นมีคนเลยหลังอะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ครับเราไม่มีการทีมใดๆทั้งสิ้นครับฆ่ามันฆ่ามัน มึงตายเดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่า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 อ้าวอ้าวเฮ้ยว่าจะไม่ฆ่าแล้วมึงกล้าเหรอกล้าเหรอฮะ มอบมอบมอบ ทิ้งอาวุธทิ้งอาวุธ ทิ้งเลยทิ้งเฮ้ย มึงให้มันเล่นหน่อยก็ได้นะ มึงให้มันเล่นหน่อยก็ได้นะมึงไม่น่าจะ ให้มันเล่นหน่อยก็ได้ อันนี้ก็ฆ่าอย่างเดียวเลยโอ้โหทีมกูอาหาร เขาบอกว่านะครับก็ ถ้าอยู่หลายคนเนี่ยมันเปลืองอาหารมากครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้เหลือแค่หนึ่งคนนะฮะ <laughs> มึงตาย กูฆ่ามึงกันทีนะนี่เอาดิเอาดิเอาดินี่เรียบร้อย นี่ฆ่าลูกน้องตู โถ ทิ้งไป <laughs> ไอ้สัส ใช่ครับผมเป็นคนที่เลวมากพี่เวฟแม่งเถื่อน ใช่เราเป็นสายเถื่อนไง ใครเจอพี่ฆ่าหมดแหละ เฮ้ยใครอยากปะทะกับพี่อ่ะมาเจอที่ตรงกลางดิ ใครคิดว่าแน่เจอตรงกลางได้จริงๆไม่เคยกลัวไม่เคยหวั่น ตรงกลางอ่ะบอกเลยเฮ้ยใครที่เป็นวิญญาณไม่ต้องมาบินใกล้ๆพี่ได้ไหม โอ้ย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 เดี๋ยว VVF เว็บ VVF สายหื่นแหละไม่หื่นพี่ออกจากคนดี ไหนไหนมีใครมาไหม พี่เวฟ11กับผมไหมมาตรงกลางดิ11เลยจริงๆมาเดมาซ่อนอยู่หลังรถน่ะมา11เลยมา มาเดมา พูดจริงพี่หลังพี่อ่ะก็คนนี้ไง โอ้ยฟันฟันฟันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยแหมเราคนบ้านเดียวกันปล่อยพี่ไปหน่อยก็ได้เหอะนะไม่จำเป็นที่จะต้องฆ่าพี่เลย ปล่อยพี่ไปหน่อยเหอะ ตายแน่ เอ้าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่คือประเด็นอะไรรู้ไหมปาพิษใส่ตัวเอง โอ้ my god นึกว่าจะตายซะแล้วอ้าว ทิ้งปะเราไปดีกว่าครับเรา โง่แต่ก็ได้ แม่งเกือบตายเมื่อกี้ ไหนไหนตอนนี้เลือดยังไม่เจเนเรตจะเพิ่งมา รอให้เลือดเต็มก่อนโอ้โหเดี๋ยวใครตีวะ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเรา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่โยโย อะไรไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องมาเคารพกูตอนแรกมึงทำอะไรกูไว้มึงมาดิมาเลือดไม่เต็มกูก็จะสู้มา มาดิมามึงมาร่างกายปะทะ มาเลยฮะ มันไม่มีเคารพไม่มันจะอะไร จะพีชีพเหรอ <laughs> เดี๋ยว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้ตายแล้วแหละ อ๋อเรียบร้อยครับเก็บไปอีกหนึ่งคน พูดจริงพี่เว็บหลังพี่อะพวกมึงอะดิบินอยู่อะ ทับ BM คืออะไรอะ ทับ BM คืออะไรอะ อุ้ยเชี่ยเกือบ ตายพี่ยังไม่ตายแหมอย่าเพิ่งแช่งกันดิ พี่คนตายยาก สักอาจารย์หนูเลยรู้ไหม ปิ้งโอเคลึงรวมกันแล้ว สองคนนี้แหละไอ้คนนี้ซื้อเนี่ยหนึ่งหนึ่งกับพี่เลยมาเมื่อกี้เห็นท้าเหรอเมื่อกี้ท้าใช่ไหม ได้หนึ่งหนึ่งไม่ต้องมาทำเป็นติดพิษ อะติดพิษด้วยกันเลยเนี่ยอะมาติดพิษด้วยกันเลยมา บ่ได้หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งใจเปล่าใจเปล่าใจเปล่าหนึ่งหนึ่งอ่ะมาติดพิษแหละฮะติดพิษติดพิษนี่เรียบร้อยเก็บไปซะ อันนี้คนนี่ตบเรียบร้อย <gasps> my god <laughs> ไอ้สัส เติมก็โอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายไปละ บอกแล้วจะ1-1กับพี่อ่ะมันเร็วไปอีกพันปีปฏิโถโถถังเอาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย